สวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันแม่นะครับ แล้วก็มาไลฟ์อาจจะเลทนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรารอดูซิว่ามีคนมาดูหรือยังเนาะ เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตอบปัญหาสัตว์เลี้ยงนะครับ ครั้งที่แล้วอ่ะหมอไปนอกสถานที่มาก็เลยไลฟ์ผ่าน Facebook เอ่อ ไลฟ์ผ่านโทรศัพท์มือถือทำให้มองไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะครับ แต่ครั้งเนี้ยก็จะไลฟ์ผ่านผ่านคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมนะครับ จะได้แบบเห็นทุกคอมเมนต์ชัดๆ แล้วก็แสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวหมอขอดูในโทรศัพท์แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูคอมเมนต์กันสองทางนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพูดถึงคำถามกันนะฮะ ที่ว่าที่คนเขาจะมาถามคำถามแล้วหมอก็จะตอบหน้าไมค์นะครับ ก็คือถ้าเราปรึกษาหน้าไมค์เนี่ยก็จะมาทีละครั้งนะครับ ก็ปรึกษาได้เลยก็คือฟรีไม่เสียตังค์นะฮะ ปรึกษาได้ไลฟ์เหมือนเดิมทุกวันพุธสองทุ่มนะครับ อาจจะเลทนิดนึงนะครับ ตามเฝ้าดูกันด้วยนะครับ ก็ของหมอได้เปลี่ยนชื่อเพจนะครับ จากเพจหมอยอดเป็น The Celebvet by หมอยอดนะครับ เพิ่งจะเปลี่ยนเอง แต่ก็จะมีเหตุผลที่เปลี่ยนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเนาะ วันนี้ตอนนี้อยากมาคุยเรื่อง เอ่อ โรคที่ผ่านมาล่าสุดที่แบบทำให้ทุกคนแอบตกใจพอสมควรนะ ก็คือโรคนี้ครับ ตอนนี้หมอได้พิมพ์ เอ่อ เข้าไปใน ใน Facebook เรียบร้อยนะครับ ในเพจครับ ว่า เอส เอฟ ที เอส คืออะไรเนาะ ก็คือ เอ่อ มันคือโรค Severe Fever Thrombocytopenia Syndrome นะครับ ก็คือเป็นไข้สูงมาก แล้วก็เกล็ดเลือดต่ำมากนะครับ ก็คือ เอ่อ พาหะนำโรคก็คือเห็บ ซึ่งเห็บอันเนี้ยสายพันธุ์เนี้ยในประเทศไทยยังไม่มีนะครับ ก็หมายความว่าคือมันเป็นเชื้อที่ดันอยู่ในเห็บ แล้วก็ไปเผลอกัดคน ทำให้คนเสียชีวิตกันเยอะมากเลย คือประเทศไทยยังไม่มีจะมีแค่จีน เกาหลี ญี่ปุ่นประมาณนี้ครับ ที่ตอนนี้ที่มีเนาะ แต่ก็หมอว่าถ้าเราอ่ะไม่ได้นำเข้าเห็บตัวนี้มา เช่นแบบติดมาจากสัมภาระ หรือว่าติดมาจากสัตว์อะไรเงี้ย หมอว่าโอกาสก็ค่อนข้างยากที่จะมาถึงเมืองไทย เพราะว่ามันจะต้องผ่านทาง มันจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือไอ้โรคพวกนี้มันเป็นโรค เป็นโรคที่มันจะมาได้ก็ต่อเมื่อคนพาเห็บมา ส่วนใหญ่มันจะมาทางการขนส่งทางเรือทางอากาศ ในณตอนนี้ ประเทศไทยก็ยังติดโควิดอยู่เนอะยังไม่ได้ค่อยมีการที่ผ่านไปออกนอกประเทศมากนักนะครับแต่ว่าสัมภาระก็ไม่แน่เนอะก็อาจจะมีโอกาสติดได้ ก็คือพาหะที่ติดจากเห็บ ที่เราเห็นกันบ่อยมากๆก็คือโรคพยาธิเม็ดเลือดนะครับ พยาธิเม็ดเลือดในสุนัขหรือแมวก็คือเชื้อมันอยู่ในเห็บเวลาเห็บกัดหมากัดแมวเนี่ยครับแล้วมันก็ทำให้เกล็ดเลือดต่ำ พวกพยาธิในเม็ดเลือดหรือหรือก็พยาธิไอ้พวกแบบว่าสิ่งมีชีวิตแบบบางอย่างที่มาจากเห็บอ่ะส่วนใหญ่มันจะทำให้เกิดเกล็ดเลือดต่ำแทบทั้งนั้นเลย ตอนแรกที่หมอ เอ่อลงไปในเพจนะครับว่ามันมีคล้ายๆกับโรคสครับไทฟัสอันนี้ในคนก็เกิดจากเห็บเหมือนกัน อืม แต่ในสครับไทฟัสเนี่ยเชื้อที่อยู่ในเห็บเนี่ยมันเป็นแบคทีเรีย โรคเนี้ย เอส เอฟ ที เอส เนี่ยที่ติดในคนเนี่ยเชื้อที่อยู่ในเห็บมันคือไวรัส ส่วนพยาธิเม็ดเลือดที่กัดหมากัดแมวเนี่ยเชื้อที่อยู่ในเห็บคือริกเกตเซีย คือพวกนี้มันเป็นเชื้อจริงๆอ่ะเห็บพวกนี้มันไม่ได้กัดคน host ของมันไม่ใช่คนแต่มันกัดคนโดยบังเอิญ มันก็เลยถ่ายทอดเชื้อเนี้ยผ่านมาทางน้ำลายของเห็บ ติดสู่คนได้แต่ว่าพยาธิเม็ดเลือดเนี่ยเห็บกัดคนได้แต่ว่าเชื้อเนี่ยไม่ติดในคนนะครับ ไม่เหมือนโรค เอส เอฟ ที เอส หรือว่าโรคสครับไทฟัส ต่อไปคงจะมีข้อมูลมากกว่านี้จริงๆมีคนมาส่งข้อมูลให้หลายคนว่าทำไมไม่รีบลงก่อนที่หมอจะลงหมอก็เลยอ่าน paper อยู่หลาย อยู่หลายรอบก่อนว่าที่เขาวิจัยกันมาแล้วให้ผลสรุปของ เอส เอฟ ที เอส เนี่ยเป็นมาอย่างถูกต้องยังไงเพราะว่าเพจของหมอก็ดูเหมือนว่าจะเป็นกึ่งวิชาการครับแล้วก็เป็น เป็นหมอที่มาพูดเองด้วยก็เลยอยากหาข้อมูลที่ถูกต้องก่อนที่จะมาเผยแพร่อาจจะอาจจะช้านิดนึงเนาะ ถ้า ถ้าสมมุติยังมีคนเอ่อยังไม่ค่อยมีคนที่จะมาคอมเมนต์หรือว่าปรึกษานะเพราะว่าวันนี้เป็นวันแม่เนี่ยก็เข้าใจตอนนี้เขาอยู่กับ อยู่กับแม่จะกินข้าวจะดูทีวีกันอยู่เนาะ ครับ ก็ ก่อนที่เราจะไปถึงคำถามที่ครั้งที่แล้วมีคนถามคำถามแล้วก็ค้างไว้ในค้างไว้ในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวหมอจะมาไล่ตอบคำถามหน้าไมค์อีกรอบหนึ่งเนาะเผื่อจะมีคนเข้ามาฟังอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราหาเลย อืม ถามตอบปัญหาสัตว์เลี้ยงนะฮะ อ่าเดี๋ยวหมอดูคำถามก่อนนะครับ ข้อที่แล้วมีคนถามว่าแมวเด็กสี่เดือนปากเหม็นมากจะทำยังไงดีครับ คือแมวเด็กสี่เดือนเองอะโอกาสจะปากเหม็นเนี่ยหมอว่าถ้าเกิดจากโรคไตเนี่ยคือมันเป็นไปได้บ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันน้อยมากบางตัวมันมีโอกาสแบบ เป็นแบบไตวายโดยกำเนิดก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับหรือว่าช่วงสี่เดือนเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้คือกินเค็มมากหรือกินอาหารคนที่ทำในช่วงแรกอาจจะกินพวก อาหารคนบางอย่างที่เค็มมาก มันจะทำให้อาจจะมีโอกาสค่าไตขึ้นแล้วก็มีโอกาสปากเหม็นได้นะครับ แต่ว่าแมวสี่เดือนเองอ่ะถ้าไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นค่าไตสูงจากการกินเนี่ยและอายุแค่นี้เองมันจะเป็นไตแบบเฉียบพลัน คือเพิ่งจะเป็นเพราะว่าโอกาสเรื้อรังก็คงยากครับเพราะว่าอายุแค่สี่เดือนเองแปลว่าถ้าเราหยุดอาการให้เค็มณตอนนั้นนะค่าไตสักพักมันจะกลับมาเป็นปกติได้เองเลยด้วยแต่ว่าส่วนที่เสียหายก็เสียหายไปแล้วอาจจะนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าแมวสี่เดือนปากเหม็นเนี่ยปัจจัยอื่นเนี่ยต้องพามาตรวจช่องปากครับ บางตัวเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบอาจจะมีฟันน้ำนมหลุดบางส่วนและอาจจะคาบางส่วนหรือว่ามีเศษอะไรไปอุดหรือว่าเป็นโรคเหงือกหรือว่าโรคฟันอักเสบบางอย่างครับ คือมันจะทำให้ปากเหม็นได้ส่วนใหญ่ที่เจอในในแมวเด็กหรือว่าหมาเด็กครับที่ปากเหม็นเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเศษอาหารบางอย่างที่ติดอยู่ตามฟันครับเนื่องมาจากว่าฟันมันยังไม่ใช่ฟันแท้โดยสมบูรณ์อะ ฟันจะแท้โดยสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อตอนอายุหกเดือนคือฟันมันจะขึ้นได้เรียงเรียงแบบว่าเรียงแบบแน่นเลย แต่ว่าช่วงยังเด็กอยู่เนี่ยฟันมันจะเป็นซี่ห่างๆกันน่ะ ถ้าไม่ได้กิน อาหารเม็ดหรือว่าอาหารที่เขาเรียกว่าโอกาสที่จะติดช่องฟันได้ยาก หรือโอกาสที่ติดช่องฟันได้ง่ายก็มีโอกาสทำให้ปากเหม็นด้วยครับ หรือ แมวตัวนี้อาจจะมีอาการลิ้นอักเสบก็ได้นะครับ พวกอาการในช่องปากเนี่ยหลายอย่างมากที่ทำให้ มี มีอาการแบบปากเหม็นออกมาได้นะ หมอว่าตัวนี้ต้องพามาตรวจ หรือว่าเราลองแหวกดูก็ได้นะครับแหวกดูในช่องปากดูว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าบางตัวเนี่ยช่วงที่ฟันน้ำนมกำลังจะหลุดมันหลุดหลุดบ้างไม่หลุดบ้างมันยังโยกอยู่อ่ะมันอาจจะมีเศษอาหารนะไปอุดตาม ไปอุดตามซี่ฟันแบบร่องเหงือกแบบเนี้ยนิดเดียวเองปัญหาปลายจมูกเองไม่ยากแล้วก็ วิธีแก้แบบเร่งด่วนง่ายที่สุดเลยถ้าฟันสะอาดมากคือต้องกินน้ำเยอะๆแล้วก็กินอาหารเป็นมื้อครับจะช่วยได้เพราะว่าถ้ากินอาหารทั้งวันกินขนมเยอะเนี่ยมันมีโอกาสปากเหม็นได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะอีกรายหนึ่งนะครับ ครั้งที่แล้วที่มีคนถามนะครับ เพราะว่าปักอายุ สิบสาม ปีนะครับ เป็นโรคหัวใจโต ต้องกินยาตลอดชีวิตจะมีผลข้างเคียงต่อตับไตไหม ยาที่ต้องกินตลอดชีวิตนะครับ ยังอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องควรมันก็มีโอกาสมีผลกระทบต่อตับกับไตบ้างอยู่แล้วครับ แต่ว่าทางที่ดีเนี่ย การที่เราจะต้องกินยาอะไรบางอย่างไปตลอดอะควรจะเจาะเลือดครับ ทุก สาม เดือน หก เดือนเป็นการมอนิเตอร์ค่าตับค่าไตครับ ว่ามีอะไรเสียหายไปบ้างไหมครับ โดยส่วนมากนะครับคุณหมอไม่แน่ใจว่ายากลุ่มที่เขาให้เนี่ยประมาณเป็นแบบไหน เพราะว่ามันมีบางตัวก็มีผลมากน้อยมันต่างกันนะครับ ต้องดูว่าใช้ยาตัวไหนทางที่ดีเนี่ยก็คือต้องควรจะเจาะเลือดทุก สามถึงหก เดือนนะครับ เพราะว่าบางอย่างคือแก้ไขได้ แต่บางอย่างคือแก้ไขไม่ได้ เช่นแบบตับเนี้ยยังพอกินยาบำรุงตับได้ครับ ไตอันเนี้ยถ้าเป็นเนี่ยเราต้องเลือกยาที่มีฤทธิ์ต่อไตน้อยหน่อยนะครับ มีคนถามว่าที่โรงพยาบาลของคุณหมอรับฝากสัตว์เลี้ยงไหมครับ เออหมออยู่โรงพยาบาลสัตว์เดอะแกรนนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์นี่เลยครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด สอง สอง ห้า นะครับ หลังไมค์มาถามก็ได้นะครับ รับฝากสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวหมอดูนะว่ามีคำถามอีกไหม ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงถามปัญหาสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ ใครมีปัญหาอย่าเพิ่งอายถามหน้าไมค์นะครับ หมอก็ยินดีตอบทุกรายนะครับอ๋อที่หมอลงในเพจนะครับ อ่ะหมอมาโชว์นี้หน่อย นี่เอ่อ cover photo ของหมอนะครับ ที่ตั้งใหม่นะครับ เป็น The Celebvet by หมอยอช์นะครับ ก็คือ treated pet like a celebrity by the vet นะครับ หมอดูแลสัตว์เลี้ยงทุกตัวดุจคนดังนะครับ หมอจะมาพูดอีกรอบนึงสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนชื่อนี้เนาะเป็นเพราะว่าเพจเดิมเนี่ยเดิมเนี่ยชื่อหมอยอช์คนอาจจะไม่เข้าใจว่าหมอยอช์เนี่ยเป็นหมออะไรนะเป็นสัตวแพทย์อะไรนะครับ แล้วก็ Celebvet เนี่ยตั้งมาเพื่อให้คนเนี่ยจำง่ายครับ แล้วก็สามารถ search หาได้ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นความหมายที่ค่อนข้างดีมากด้วยครับ ก็คือ treated pet like a celebrity by the vet นะครับ คือเราจะดูแลดูแลอย่างดีนะดูแลสัตว์เลี้ยงของทุกคนอย่างดีนะครับ ดุจดังเซเลบก็คือดุจดังคนดังนะครับ by the vet ก็คือสัตวแพทย์ก็คือหมอนี่เองนะครับ แล้วก็การที่หมอมีโอกาสรักษารักษาสัตว์เลี้ยงของคนดังหลายคนมาบ้างนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยแซวกันมานานมากแล้วครับว่าเป็นหมอเซเลบครับ ก็คือนอกจากมีเพื่อนในวงการแซวแล้วก็ลูกค้าก็มีการคุยแล้วก็เรียกกันชื่อเรียกว่าหมอเซเลบนะครับ ก็เลยทำให้คิดว่าชื่อนี้น่าจะตรงตัวกับหมอมากที่สุด นอกจากมีความหมายที่ดีแล้วเนี่ย มันก็ยังสื่อในความเป็นตัวตนเป็นของหมอได้มากขึ้นนะครับ ได้ทำให้ทุกคนรู้จักหมอได้มากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราดูแลสัตว์เลี้ยงของทุกคนเท่ากันหมด ที่หมอบอกนะครับ ทุกชีวิตก็คือมีค่า นะครับ ก็ ที่หมอแปะตรงนี้ที่มันจะมีว่าปรึกษาปัญหาสัตว์เลี้ยงรักษาสัตว์ออนไลน์กับหมอยอช์อะเพราะว่าจะมีคนถามมาหลังไมค์ค่อนข้างมาก แล้วก็บางคนเขาก็ส่งข้อความมาว่าไม่กล้าถามหน้าไมค์เนื่องมาจากว่าคำถามเยอะมาก เป็นคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ก็ได้ครับหรือเป็นคำถามที่เพิ่งจะเลี้ยงมาแล้วมีเหตุมีอะไรบางอย่างที่ต้องการถามในระยะเวลาประมาณหนึ่งเนี่ยถ้าถามนิดหน่อยเนี่ยหมอก็พอตอบให้ได้นะครับบางครั้งเขาต้องการเจาะลึกมากเนี่ยหมอก็เลยมีการรักษาสัตว์ออนไลน์เนี่ยทั้งปรึกษาเคสหรือปรึกษาอะไรก็ได้นะครับเกี่ยวกับสัตว์นะครับ ก็ภายในสิบห้านาทีนะครับก็จะคิดค่าบริการสองร้อยบาทนะครับ ถามว่าคุ้มค่าไหมหมอจะบอกว่าคุ้มค่ามากนะครับเพราะว่าจะได้รับการปรึกษาข้อมูลที่ถูกต้องแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าสมมติปรึกษาแล้วไม่สามารถปรึกษาได้เช่นบางเรื่องหรือบางโรคเนี่ยจำเป็นต้องมารักษานะครับหมอก็จำเป็นจะบอกว่าเอออันนี้ได้แค่คำปรึกษานะครับแต่ว่าถ้าอยากมารักษาก็ต้องพามารักษาที่โรงพยาบาลสัตว์เดอะแกรนด์ของหมอนะครับ หรือว่าโรงพยาบาลสัตว์หรือว่าใกล้บ้านก็ได้นะครับเพราะว่าบางโรคเนี่ยมันไม่สามารถรักษาได้ผ่านทางออนไลน์นะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ เช่นเคยนะครับเรามี Facebook Live เนี่ยก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาถามคำถามแล้วก็เราก็ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นอันนี้คือฟรีไม่เสียตังค์เลยนะครับ แต่ว่าเราก็จะเจอกันอาทิตย์ละครั้งนะครับทุกวันพุธสองทุ่มอาจจะเจอกันช้านิดนึงแต่ว่าหมอก็รู้สึกว่าแป๊บๆก็ หนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะก็คิดว่า ก็คิดว่าไม่น่าห่างกันมากเกินไปนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเจอกันได้ไม่ยากนะฮะ หมอจะให้ดูนะครับ หมอดูแลนะครับสัตว์เลี้ยงทุกตัวดุจคนดังนะ Treated Pet Like a Celebrity by the Vet นะครับ คืออนาคตนะฮะ ก็คืออาจจะ อาจจะมีโอกาสได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆบางอย่าง หรือว่ายังไงหรือเปล่าก็อยากให้ติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าทิ้งท้ายไว้ตอนนี้จะมีคนมีคำถามไหมนะฮะ เพราะว่าก็มีคนมา ปรึกษาออนไลน์แล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่า หมอจะพยายามรวบรวมเคสสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมาโชว์หน้า หน้าไลฟ์เลยว่าเอ่อหมอทำอะไรได้ได้บ้างนะครับในเรื่อง ในเรื่องการดูแลรักษาออนไลน์เนี่ยเพราะว่ามีความปรึกษาแล้วก็ ถ้าบางคนไม่สะดวกจริงๆเนี้ยมันง่ายมากที่เราจะคุยกันผ่านทางวิดีโอคอลแล้วเราก็ส่งยาไปทางไปรษณีย์ครับ เดี๋ยวนี้ เราสามารถส่งยาไปแบบส่งช้าแล้วคือตอนเย็นก็คือได้รับแล้วนะครับ ก็คือทำสะดวกมากคืออยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ได้และอีกอย่างหนึ่งครับก็คือเรารับ หมอรับรักษาสัตว์เลี้ยง นอกสถานที่ด้วยเพราะว่าบางคนแอบเลี้ยงสัตว์ในคอนโดที่ไม่สามารถ พามาได้อะไรประมาณนี้ครับเราก็จะไปได้ด้วยนะครับหรือว่าเลี้ยงหลายตัวเงี้ยครับก็ลองดัดก่อนเพราะว่าไกลสุดที่ไปได้มีอยู่บ้านหนึ่งอยู่นนทบุรีนะครับ หมอก็ยังมีเวลา ไปบริการได้นะครับ ก็ ใช่ วันนี้ก็ ครบแล้วนะฮะถ้าใครเพิ่งจะมาดูครับอยากให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปแล้วรับรองว่ามีความรู้แน่นอนนะครับ ก็ วันนี้นะครับหมอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ